Yeah, you know what it is. Everything I do, I do it big. Yeah, screaming that's nothing. What I pulled off the lot, that's nothing. Reppin' my town.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าผม Black Hack นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนแฮก
Yo
อะไรล่ะเกม
Daily New
ใน Play Store ที่เสียตังค์นะครับแฮกให้มันเป็นเกมฟรีครับ
Yo ก็ได้แค่ส่องแต่เฟซเธอแล้วหวนคำนึงถึงอดีตลึกๆข้างในก็อยากจะวนให้รักของเรากลับมาอีก
นี่ครับอันดับแรกต้องมีนี่ครับโปรแกรมนี้นะครับ
แต่รู้ดีมันคงจะยากน้ำตาที่ไหลที่หน้าเป็นสัญลักษณ์ว่าในตอนนี้มีคนคนหนึ่งทุรนทุรายจนแทบจะบ้าอะผิดที่ตัวฉันเองที่ตอนนั้นดันไม่เชื่อใจว่าในทุกสิ่งที่เธอได้เลือกที่จริงเธอทำไปเพื่อใครใช่ทำเพื่อฉันเอง
นี่ครับนี่ครับโปรแกรมนี้ โหลดมา โหลดใต้คลิปเลยครับ ก็สมมุติเข้าไปใน เว็บปุ๊บ เว็บใต้คลิปของผม ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าอย่างนี้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
แต่กลับไม่เห็นค่า ผลที่ได้กลับมาคือเธอไม่อยู่ให้เห็นหน้า ซึ่งก็เหมือนพระรามไม่เคยจะเชื่อในใจนางก็เอาแต่คิดโดยที่ไม่รู้อะไรหนาอะไรบางและจากที่รักมันเคยสว่างตอนนี้มันเหลือแค่ไฟจาง
นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเว็บอย่างนี้ ให้คุณดาวน์โหลดตรงนี้ครับ กดดาวน์โหลดตรงเนี้ยเนี่ยสีเขียวตรงเนี้ย
เหลือแค่ไฟจาง เหลือแค่ไฟจางเหี้ยกรรมมันตามสนองน้ำตาก็เริ่มจะไหลรินและมักจะบอกตัวเองซ้ำๆว่าอยู่คนเดียวไม่ไหวจริง
ครับ ดาวน์โหลดไปเลยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว คุณเข้ามาที่ Play Store เกมที่คุณอยากโหลด
ฉันมันโง่ ดีโปรดเถิดกลับมาแล้วรับในคำขอโทษทีคือฉันเสี
เอาเกมไม่ฟรี เกมไม่ฟรีนะครับ
ยใจ
เกมเสียตังค์
ที่ฉันชอบทำผิดไปทุก
ตอนนี้ครับ ผมจะเลือกเป็น GTA San Andreas นะครับ
ที
มูลค่า
ความคิดไม่ตรงกับใจสักที
250 บาทไทยนะครับ ก็เลื่อนลงมาครับ
ถ้า
เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา
เป็นคนแบบนี้
กดไปที่แชร์ครับ
ไม่รู้ว่าเธอจะยังเข้าใจกันบ้างไหม
กดเสร็จแล้วก็
ถ้าหากความผิดที่ฉันทำมันย้ำให้เธอต้องเสียใจ
แชร์ผ่าน นี่ครับ ผ่านแอปที่เราโหลดมาเลยครับ ปุ๊บ
มันย้ำให้เธอต้องร้องไห้
สักครู่นะครับ ไม่ใช่ กดผิด
ขอโทษ
นี่ครับ
จากหัวใจ
กดไปทีเดียวเมื่อกี้ผมกดค้าง
แต่จะให้ดีกว่านี้ก็คงไม่ไหวจริงๆ
แชร์ผ่าน
Yeah okay let's go โอว่าโอว่าโอกันเอ้ยโอพระรามแพ้รักไม่วันจะรบสยบยังจะหักกรุงลงกาความรักกระโดนไปไม่เชื่อใจสีดา
นี่ครับ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ
สั่งให้ว่าชีผิดไปแล้วนอใจ
นี่ครับ หน้าตาแบบนี้
ผักใสแก้วตาโปรดรับรู้แม่สีดาพี่พลาดไป
ไม่ต้องตกใจนะครับว่ามันเป็นภาษาอื่น คุณกดไปตรงนี้เลยครับ สีเขียวๆตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ครับ
ฉันเสียใจ
กดเข้าไปหนึ่งทีปั๊บ
ที่ฉันชอบทำผิดไปทุกที
แล้วก็กด อัน ขวานะครับ
ความคิดไม่ตรงกับใจสักที ถ้าหากว่าเป็นคนแบบนี้
รอครับ
ไม่รู้ว่าเธอจะยังเข้าใจกันบ้างไหม
กำลังตรวจสอบข้อมูล
ถ้าหากความผิดที่ฉั
ก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็อนุญาตไปครับ
นท มันย้ำให้เธอต้องเสียใจ
นี้เป็นบัญชีไก่นะครับ บัญชีไก่ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ย้ำให้เธอต้องร้องไห้
ให้คุณ นี่ครับดูครับ
ขอโทษ
กำลังโหลดนะครับ
จากหัวใจ
เป็นแบบนี้ครับ
แต่ใจดีกว่านี้ก็คงไม่ไหว
ผมโหลด Hitman มาด้วย ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
จริงๆ ใจ
เล่นได้ 100% ครับ
กรุงลงกา สีดา
ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
เดินลุยไฟ
เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ย้ำ ถามสนองดวงใจ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนแฮกอะไรอีกก็ต้องรอดูนะครับ
รู้ต้องสายจะให้พี่ทำยังไง
บ๊ายบายครับ